ทายไผ่พงเบิ้งอ่ะ
ปีใหม่ของไทยเฮา
เฮ้ยจะมาบูแบบสุดเลย
จากที่กับ
ไม่ใช่อะ ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจับคู่กับป้าดาก็ได้เดี๋ยวมันจะท้ายรูป อ้าวอ้าว
นั่งตกนั่งเนี่ยอยากเขากล้อง
อยากเข้ากล้องนี่ละนี่ละ เออเอาไปหาพระบุญอีก
สามคน
ชอบคู่กันจะได้อยู่กัน
หาพระบุญอีก
ตอนหนากันดีนะ
นั่งย่อดูก็ได้
เป็นน้องสะใภ้นะ บางครั้งก็มีน้อยก็ถ่ายนะ ขออโหสิกรรมให้นะเด้อ ผิดพลาดพลั้งไปขอกราบขออภัย
ว่าภาษาไทยนี่ภาษาลาวพูดเรื่องหรอ ภาษาไทยไงว่า
มันที่ถ่ายรูป
ถ่ายยังนะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เอาเนี่ยให้
เอาใจไปก่อนนะใจอาวุโส
แดงโตจังซี่ล่ะถ่ายไปโพ
เขาเรียกว่าคนที่บ้านโป่ง
หมดแค่กับพอแล้วเดี๋ยวอาบเลยเพื่อนอาบอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาไม่ต้องโทษถึงคนหรอก
มันจะไหลลงคุณอะไรอีก
ว่าเมื่อไหร่ไปได้ดอกเพราะดินมันยังแห้งอยู่เดี๋ยวมันจะขึ้น
โอ้
อโหสิกรรม
เออเวลาเมาพูด
แม่ ให้ให้พร้อมมันหลายๆเด้อไอ้มึงก็หดให้แม่เป็นนี้
อ้าว
สุรามันพาไป
ลาเมละให้มีระยะระยะ
เนี่ยคน
ลาเมระยะ
มันจะ ค่ะโอ้โหของนี่มันจิตลอกปะเนี่ยหือ
มันนี่กูเอาขอสอง
ขาจะเปล่าไปโหดเบิร์ดมึงอ่ะนะหมอมา
บ้าสิเรื่องกู
เรียกของมึงอะมึงจะโหดเบิร์ดหลายยังอีกหลายคน
ตักน้ำคนละตุก
ไอ้ทายเมื่อกี้น่ะเป็นพยาน
ยาน้ำ
ขอพรแม่นะขอให้คุณอายุยืนหายจากโรคหายจากภัยขอให้อยู่กับลูกหลาน
เอาอย่าลืมถ่ายอีห้อยด้วยนะเนี่ย
ถ้าหนูทำทำอะไรใดด้วยกายวาจาและคำพูดก็ขอให้แม่คุณอโหสิกรรมให้หนูนะ
ไม่ไหนไปเพ้ออย่างเดียว
อ่ะ
อาบน้ำให้เมีย
วันนี้หนูขอพรพระบุญนะวันสงกรานต์ให้พระบุญอายุยืนยืนไม่มีโรคมีภัยอยู่กับลูกหลานนานๆเนอะคำวาจากิริยาที่หนูล่วงเกินพระบุญขอให้พระบุญอโหสิกรรมให้ลูกหลานเด้อ
พ่อบุญพ่อบุญอย่าไปโหสิมันดีดเลย
เอาเลยลูกหลาน
อ่ะออมสินรถอาบน้ำให้ยายทวด
ยายนั่นก่อน
หายมันไม่น้อย
อ่าสาวไปก็เป็นแม่กับป้ามา
เรียนหนังสือได้เป็นครูบาอาจารย์เด้อ
เอาสิแล้วทำไงไปยืนดูทำไมนั่นน่ะรดน้ำสิลูก
เก่งนะหรือเปล่านะพูดเก่งเรียนเก่งนะ
ออมสินละออมสินยังไม่ได้จับมันเลย
เอามาให้นะค่ะ
เอามานี่มาแล้วกันพี่
อ่าแล้ว
พี่เอาพี่เอา
อายมาอายมือรถพูดแล้ว
เก้าอี้ดำไปไหนวะที
นี้อาย
ที่ไหนเจ้ามานี่
สาธุครับ
สาธุ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายเนี่ยถ่ายปีนี้มันมาปีแรก
ป้ามามานั่งมาเร็วคู่กับแม่แม่ล้างตีนแม่เฉียนยายดาชิบหาย
มันยังอ่ะเลยคนนี้